อันนี้คือปลา catfish อันนี้ catfish catfish นี่ คล้ายๆปลากินปลาปิ่นแก้วบ้านเรา ปลาดุกอะไรแบบเนี้ย แต่เราว่ามันเหมือนปลาปิ่นแก้วมากกว่า ปลาปิ่นแก้วบ้านเรา ตัวใหญ่ ทำอะไรกินดี